นี่เลยครับ การปลูกผักนะครับ ในล้อรถยนต์นะครับ นี่ครับเป็น idea ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคน ไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะครับ ก็ ยางรถยนต์เก่าเนี่ย สามารถหาซื้อตาม ร้าน ขายยางรถครับพวกปะยางรถนะครับ บางร้านก็แจกฟรีนะครับบางร้านก็ขาย20 บาท ตัดเสร็จแล้วก็ใส่ดินครับ ใส่ดินเข้าไปครึ่งล้อนะครับ ครึ่งล้อ แล้วก็นำต้นกล้ามาปลูกนะครับ จริงๆเนี่ย1ล้อเนี่ย สามารถปลูกได้สัก5ต้นนี่สบายแล้วครับ1 2 3 4 5นะครับ ถ้าเป็นต้นคะน้านะครับเป็นผัก ฮ่องเต้อะไรเงี้ยครับได้ครับ สัก5-6ต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกกระหล่ำมอคคารี่นี่ก็กระถางละต้น เนี่ยตัวนี้ก็เป็นกระหล่ำนะครับ นี่กระหล่ำนะครับกำลังเริ่ม หัวครับกำลังห่อเลยนะครับ ห่อเป็นหัวนะครับ แล้วก็มีต้นกะเพรามีใบกะเพรานะครับ ขึ้นมานะครับ สบายเลยนะครับเนี่ย ปลูกไว้สัก5ยาง5ล้อยางเนี่ยครับ การจัดการการดูแลนะครับก็ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในยางนะครับเวลาเรากำจัดวัชพืชจะกำจัดง่าย ครับถอนหญ้าถอนอะไรนะครับ ในอย่างแปลงนี้นะครับ เราเห็นวัชพืชขึ้นมาเนี่ยเราก็ถอนนะครับ เนี่ย ทำการถอน เนี่ยโยนทิ้งไว้ข้างนอกเลยเดี๋ยวมันก็แห้งตายนะครับ เป็นระเบียบนะครับสวยงามตกแต่ง บริเวณบ้านได้อีกนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวหาหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นก็สะดุดตาครับ ก็ สุดท้ายเราหวังว่าคลิปนี้คงจะจุดประกายนะครับ จุดไอเดีย ของเพื่อนๆนะครับ ของใครบางคนได้นะครับ ว่าเอ๊ะฉันอยากจะทำแบบนี้บ้าง ฉันไม่มีพื้นที่ปลูกฉัน ต้องทำแบบนี้สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ตะลุยไอเดียไอเดียเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ